กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมดีมนะครับ ทุกคนก็จะรู้น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าไอ้ Roblox มันล่มนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีการตัดต่อใดๆเพราะว่า ไม่มีเวลาตัดต่อครับ สาเหตุที่ผมลงช้าเพราะว่า ผมเพิ่งตื่นครับ ก็เลยลงช้าหน่อยๆนะครับ ผมเพิ่งตื่นครับ อาจจะมีเสียงพัดลมมานะครับ เพราะว่าผมเปิดพัดลมใส่นะ แต่ผมก็พยายามไม่ให้มีเสียงพัดลม เข้ามา ให้มันมากที่สุดนะ แล้วก็ที่ไม่ได้ลงคลิปนี้ก็ผมก็เป็นโควิดด้วยเนาะ ติดโควิดมาจากไหนก็ไม่รู้นะ ในตอนนั้นผมก็กำลังเล่นแบบนี้อยู่ ไม่รู้ผมพิมพ์ถูกหรือเปล่าไคจู ใช่ไหม ผมพิมพ์ถูกใช่ไหม ไคจูพิมพ์ถูก อ๋อนี่ไงผม พิมพ์ผิดนี่ ไคจู นี่เจอแล้ว กดเข้าไปปุ๊บ นี่มันก็เหมือนจะเล่นได้นะ ตอนนั้นผมกำลังเล่นแบบไคจูก็ซิลล่าอะไรอยู่เนี่ย กำลังเล่นอยู่ดีๆเลยครับ แต่มันเด้งออก ไม่รู้ทำไมนะ มันเด้งออก ไม่รู้ของทุกคนเป็นเหมือนผมไหมแต่ผมมันเด้งออกอ่ะ ที่ทุกคนเห็นว่าคนเขาเล่นกันเนี่ย ผมก็งงเหมือนกันว่าเขาเล่นกันได้ยังไงเนี่ยผม มาไขข้อสงสัยเลยผมกดเข้าไป มาดูกันว่าจะได้เปล่า ช้านิดนึงนะ อาจจะมีเสียงเล็ดลอดลงมาจากข้างนอกหน่อยนะครับ อันนี้เป็นไอ้คลิปด่วนนะครับ เนี่ย มันขึ้นมาบอกว่า เท่าที่แปลมานะมันบอกว่าเซิร์ฟเต็ม เซิร์ฟมันเต็มหาเซิร์ฟไม่เจอแต่จริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ จริงแล้วมัน ล่ม ก็อาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ที่บ้านเขาจัดงานกันอะไรไม่รู้ มันบอกว่าหาเซิร์ฟไม่เจอเซิร์ฟเต็มแต่ที่จริงแล้วเซิร์ฟมันล่มนะครับมันเลยหาไม่เจอ ก็กดออกเลย ทุกคนเห็นหรือเปล่าเนี่ย แล้วทุกคนเห็นหน้าจอเมื่อกี้ไหมที่ผมเข้าเกม ไม่น่าจะเห็นนะ เอาเป็นว่ามันเข้าไม่ได้นะครับมันบอกว่าเซิร์ฟเต็ม มันบอกว่าเซิร์ฟเต็มหาเซิร์ฟไม่เจอก็ที่จริงแล้วมันเซิร์ฟล่มนะครับ ผมก็ไม่รู้ครับ บางคนเข้าได้บางคนเข้าไม่ได้ แต่ผมเข้าไม่ได้นะครับ คลิปนี้ก็ น่าจะมีเท่านี้แหละครับ 3 นาที คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วครับ วันนี้ก็ ลืมไป อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่ากด unsub นะครับ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ชอบ ผมไม่ชอบ ลาเลยครับ จะกดอะไรยังไงก็ได้ครับเดี๋ยว แต่ถ้ากดให้ผมผมจะดีใจมาก คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ไปละ